นี่ครับพี่น้องครับ เป็นมะเขือเทศเชอรี่ เอ้ยมะเขือเทศญี่ปุ่น อันนี้ปลูกจาก1ลูกนะครับผม ก็จะได้ประมาณก็10กว่าต้นนะครับ อันนี้จะเข้ามาลึกหน่อย จะเป็นอยู่แค่นี้จะไม่โตนะครับผม อันนี้ก็ใกล้ระเบียงหน่อย ก็เริ่มจะโตกันแล้วนะครับ มีคนเอามาให้ลองชิม เขาบอกว่าโลนึงมันแพง เอาไม่กินก็อร่อยนะครับผม กล่องนึงก็ตก 300-400 เขาบอกว่าถ้าเข้าห้างกินที่ห้างมันจะแพง เขาส่งก็ 200-300 แหละ ลองดูครับว่ามันจะเป็นยังไงต่อไป ว่าจะได้กินไหม ลูกดีไหม พื้นที่เรามีน้อยครับผมจำกัด ลองดูต่อไปเรื่อยนะครับผมว่าเป็นยังไงครับผม